ฝากกด subscribe กดกระดิ่งเพื่อติดตามเรื่องราวใหม่ๆได้ที่เรื่องลึกลับ Channel โบเดชเป็นผีบ้านผีเรือนตามความเชื่อของชาวสกอตแลนด์ที่อาศัยอยู่ในแถบที่ราบสูง โบเดชมีรูปร่างเป็นชายแก่ ดูงอม ร่างเล็ก ตอนกลางวัน โบเดชมักจะหลบซ่อนอยู่ในปล่องควันของเตาผิงในแต่ละบ้าน และสามารถอยู่ได้อย่างสบายอารมณ์ ท่ามกลางกลุ่มควันจากเชื้อฟืนหรือถ่านหิน และคอยแอบฟังว่าเด็กคนไหนในบ้าน ดื้อดัน หรือว่าก่อความวุ่นวายในเวลานอน พอตกกลางคืน โบเดชจะเลื้อยออกมาจากปล่องควันอย่างน่ากลัว และถ้าเด็กคนไหนดื้อ ก็จะแกล้งดึงนิ้วเท้าบ้าง ดึงหูบ้าง ดึงจมูกบ้าง ถ่างหนังตาเด็กเล่น แล้วก็จ้องมองเข้าไปในดวงตา ทำให้เด็กตื่นตระหนกตกใจกลัวบ้าง หรือไม่ก็ทำให้เด็กฝันร้าย เมื่อเด็กประพฤติตัวดีขึ้น โบเดชก็จะเลิกตามตอแย แต่ถ้ารู้ว่าเด็กคนไหนเอาเกลือสักหยิบมือไปโปรยใส่กองไฟในเตาผิง โบเดชก็จะสิ้นฤทธิ์และไม่มีแรงเลื้อยออกมาจากปล่องควันได้เลย มันแพ้เกลือนะสิ นี่ถ้าเจอพริกเผาเข้าไปแบบไทยเราด้วย ก็มีหวัง ว่าจะปวดแสบปวดร้อนกันเลยทีเดียว หากใครชอบฟังเรื่องราวลึกลับ ตำนานสยองขวัญ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ได้ที่เรื่องลึกลับ Channel สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน ขอบคุณเรื่องราวดีๆจากหนังสือ The Book of Fantastic Creatures เขียนขึ้นโดยคุณคอสมอส